ก็ขอกล่าวสวัสดีชาวโลกที่บริโภคมาม่ากันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอ่าน มังงะวายนะครับผมเรื่อง หมดแก้วนี้เพื่อเธอนะครับผมถ้าเพื่อไม่เป็นการรอช้าแล้วก็ไปกันเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปอ่านก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งของช่องเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ นี่มัน เกิดอะไรขึ้น บ้าจริงหมอนี้หมอนี่เป็นใครกัน พระเอกอย่างหล่อเออ ดื่มดื่ม หัวหน้าจางแก้วนี้ผมชวนเพื่อท่าน ท่าน ท่านก็เกรงใจเกินไปนะ หัวหน้าลี หัวหน้าจาง นี่คือยี่อันรองประธานฝ่าย ของ โครงการของเรา อย่าประมาทเขาเพราะอายุน้อย เขามีความสามารถมากนะ ก่อนหน้านี้ โครงการใหญ่ของบริษัทเราที่จังหวัดเอ็น ก็มีเขาเป็นคนช่วยเจรจา อายุน้อยมาก อายุน้อยมากความสามารถ อายุน้อยมากความสามารถ แปลว่าอะไรวะ มันมึนๆนะทุกคนตอนนี้กี่โมง สามทุ่ม ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเออสาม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  มามาดื่ม คืนนี้ไม่เมาไม่กลับ อ้าวครับไม่เมาไม่กลับเออ หัวหน้าจางขอบคุณ หัวหน้าจางคุณใจดีมาก ชนแก้วชนแก้ว เออ เออ เฮ้อ ฉันดื่มมากเกินไป ดื่ม มามาดื่มอีก ชนแก้ว เต็มไปด้วย ความ เร่าร้อน มาจริงหมอนี่เป็นใครกัน หน้าแดง ค่ะขอโทษครับ ฉันไม่รู้ว่าที่นี่มีคน เดียวฉันจะรีบไป พวกคุณทำต่อได้เลย ฟิว เอ๊ะ ทำไมถึงวิ่งนี้ล่ะ วิ่งเร็วซะด้วย คงไม่ได้คิดว่าเรา เสพยาหรอกนะ หมอนั่น ฉันรู้จัก ก่อนหน้านี้ที่เมืองบี ไม่ใช่ว่าเขาร่วมกับ อสังหาริมทรัพย์ ฟินหยางหรอ เจ้าหมอนี่เป็นคนรับผิดชอบ เองแหละ ผู้คนในละแวก อืมไม่ใช่ดิ ผู้คนใน อะไรวะ อ๋อโอเค ผู้คนในแวดวงต่างหัวเราะกันเรื่องที่เขาเป็นคนบ้านนอกที่มาที่เมืองหลวงเพื่อค้นหาโชคลาภ ตอนนี้เขาได้ขัดขวางการเดินของคนอื่นอยู่ คนในละ คนในแวดวงกำลังเล่นตลกกับเขา โอเค ผมอ่านว่าแวดวง ที่จริงมันอ่านว่าแวดวงนะ โอ้ สมองไปหมดละ เขาไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นไปทั่ว โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าคนอื่นมองเขาเป็นตัวตลก คนบ้านนอก ก็น่ารักดีนะ กูว่าและนี่แหละพระเอกของเรา แต่ว่าไอ้คนเมื่อกี้เป็นนางเอกใช่ไหม เออ ผมไม่ค่อยได้อ่านมังงะวายนะอันเนี้ย ไม่รู้ว่างานครั้งนี้คุณจะช่วยเหลือเราได้หรือไม่ ขอเพียงการแนะนำก็ได้ เออ น้องชาย ไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากช่วยนะ แต่งานครั้งนี้มันยากที่จะช่วย เออ หัวหน้าทุกคนครับ พวกท่านมีมิตรภาพอันกว้างขวางในเมืองบี โอเค ขอแค่พวกท่านเอ่ยปากพูด ฉันว่านะ ท่านรองประธานอัน คุณคงรู้ดีว่าเมืองบี มันล้ำมันน้ำลึก พวกคุณเพิ่งไปที่นั่น เอ้ย พวกคุณเพิ่งเพิ่งไปที่นั่นมานี่ มันเป็นธรรมดาที่จะมีการสูญเสีย แต่อีกเดี๋ยวก็คงราบรื่นเองแหละ ใช่แล้วท่านรองประธานอัน หากเรือถึงฝั่งหัวเรือก็จะตรงเอง คนพวกนี้ไม่อยากจะช่วยกันเลยสักนิด เออ นางเอกน่ารักยังมันน่ารักอ่ะ กดเชิญครับ ฉันได้ยินว่าคนที่ดูแลกลุ่มฟืนเฟินหยางอยู่ที่นี่ ฉันมาที่นี่เพื่อดื่มกับเขา เอ๊ะ ไอ้หมอนี่ คุณชายลู่ คุณชายลู่ โอเค ก็จบตอนที่หนึ่งแล้วนะครับผม ต่อไปก็เราก็ไปตอนที่สองเลยนะครับ คุณชายลู่ ทุกท่าน ขอรบกวนหน่อยนะครับ ทางนี้คุณชายลู่ ได้ยินว่ามาที่นี่เพื่อพบรองประธานอันอยู่ที่นี่ คุณชายจึงตั้งใจมาดื่มด้วย อึ้งเออ โอ้ย ยินดีต้อนรับครับคุณชายลู่ ฮิ มิน่าเชื่อว่า ไอ้ตาอันยี่รู้จักคนใหญ่คนโตอย่างคุณชายลู่ด้วย ยังจะทำตัวน่าสงสารต่อหน้าฉันอีก รองประธานอัน อายุน้อยแต่มีตำแหน่ง ทำให้พวกเขารู้สึกถึงยุก ยุกย่องคุณ เรามาดื่มเพื่อทำความรู้จักกันดีไหม เอ๊ะ สวรรค์ชักเป็นใจ คุณชายลู่ มอง มองก็รู้ว่าต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ เออ คุณพูดถูก พวกผมชอบการทำความรู้จักมากเลยครับ มันเป็นโชคของเราที่ได้รู้จัก เพื่อนเช่นนี้ เพื่อนเช่นคุณวันนี้ เดินผ่าน <laughs> ฮ่า อะ หน้าแตกหมอมารับเย็บ ไม่ทราบว่า สองคนนี้คือ เออ เออ สองคนนี้เป็นหุ้นส่วนของฉัน ในองค์กรเฟินหยาง คุณชายลี คุณคุณชายหลี่ฟู่ เซิงและ คุณ หลู่ เฉินฮะ เฉินไฉ โอ้ เฟิงหยางเป็นบริษัทของเรา นี่มันไอ้หมอนี่อยู่ใน อยู่ที่อยู่บนระเบียง ดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมงานของคุณจะแตกต่างจากคุณโดยสิ้นเชิง ความพ่ายแพ้ หลี่ฟูเฉิน หลู เฉินไฉ <laughs> เสียง <laughs> เหงื่อตก สักครู่ต่อมา ว่างเปล่า เปิด ปัง ฮ่า น้องชาย ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกว่ารู้จักคุณชายลู่ล่ะ ถ้ามีความสัมพันธ์กับคุณชายลู่ ยังไงซะพวกเราก็ช่วยเหลืออยู่แล้ว เบลงเบลง สั่นลิ้นเลย คนพวกนี้มัน เจอคนพูดภาษาคน เจอผีพูดภาษาผี ทั้งหมดไม่น่าเชื่อถือได้ ประหลาดใจ จริงเหรอ คุณชายลู่ท่านนี้คือ ในเมืองมี นี่ ลู่เฟิงไป คุณชายลู่คือ ทีหนึ่ง พระเอกของเราไอ้ ล่อหมวก อยู่ที่นี่ คำพูดของคุณชายลู่ ก็คือเรื่องใหญ่ที่ได้รับมอบหมาย นามสกุลของเขาคือลู่หรือว่า เขาคือคนของคน เขาคือคนของคนนั้น ของตระกูลลู่ เฮ้อฮะในเมืองมียังมีตระกูลลู่ไหนอีก เสี่ยว นั่นนะอ๋อ เสี่ยวอันครั้งนี้เราจะรวยแล้วนะ คุณชายลู่ชื่นชมแกแกต้องใช้โอกาสนี้เต็มที่นะ คราวหน้า ไว้มาอีกนะคะโอ้เสียงผู้หญิงไหม เฟิงหยางสามารถรอดชีวิตได้จากวิกฤตนี้ได้หรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับแกนะ ทุกคนต่างนึกว่าเราเอ้ยไม่ใช่ ทุกคนต่างนึกว่าเราเป็นเพื่อนของคุณชายลู่ ที่จริงแล้ว เราเพิ่งเจอหน้าเขาเป็นวันนี้เป็นวันแรก แต่ว่าแต่ว่าหลังจากวันนั้นบริษัทของเราก็เติบโตขึ้นในเมืองบี มีความบันเทิงทางธุรกิจมากขึ้นและ ทุกคนก็ให้ความสนใจมากขึ้น แต่เรื่องราวของคุณชายลู่ที่ได้เจอหน้าเพียงครั้งเดียวแถมเขายังเอ่ยปากบอกว่า ฮั่นเป็นเพื่อน กับเขาในตอนนั้น ตอนนี้ ก็ฉันก็เริ่มค่อยๆลืมเลือนคำว่าเพื่อน คนสำคัญไปแล้ว อุ๊ย ขอขออภัยนะครับ ตริงชาชา เวิร์ดเวิร์ดเราสัน พี่ชายหลี เสี่ยวอัน พรุ่งนี้มีงาน อ๋อ เอาไปนะครับ พี่ชายหลีพี่ชายหลี เสี่ยวอันพรุ่งนี้มีงานกุศล ของกองหุ้นอา นายไปงานในนามของฉันนะ จำไว้ว่า ให้ไปก่อนห้าโมงเย็นอย่าสายล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับผม สำหรับ หมดแก้วนี้เพื่อเธอตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองนะครับ ถ้า เออถ้าเพื่อนให้เกียรติผมก็ กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งของช่องเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ